เย้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูหยองแหยงบ้านวาด Art Channel นะคะ วันนี้ครูหยองแหยงไม่ได้มาชวนเพื่อนๆวาดรูประบายสีหรือว่าทำงานประดิษฐ์นะคะ แต่มาชวนเพื่อนๆแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้ครูหยองแหยงจะชวนเพื่อนๆไปทะเลนะคะ เพื่อนๆสามารถแพ็คดินสอ พู่กันสีกระดาษใส่กระเป๋าแล้วไปวาดรูปทะเลด้วยกันได้นะคะ โดยจะประเดิมทริปแรกนะคะ ไปเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ๊อกซ์กันนะคะ อย่างที่เพื่อนๆทราบทุกคนนะคะ โครงการภูเก็ตแซนด์บ๊อกซ์นะคะ เป็นโมเดลนะคะสำหรับนำร่องในการเปิดประเทศนะคะ ซึ่งตอนนี้หลายคนบอกว่าสำหรับโครงการภูเก็ตแซนด์บ๊อกซ์เนี่ยนะคะ ก็จะไม่เหมือนกับการเดินทางท่องเที่ยวครั้งที่ผ่านๆมานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะต้องมีเอกสารนะคะ เอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกก็จะมีใบเอกสารอย่างนี้นะคะ เป็นใบรับรองการฉีดวัคซีนครบแล้ว สอง เข็มนะคะ ครูหยองแหยงก็ฉีดครบแล้วนะคะ สอง เข็มก็ปริ้นเอามาจากแอปหมอพร้อมนะคะ หรือว่าแอปไทยร่วมใจนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปในนั้นแล้วก็สามารถแคปแล้วก็ปริ้นออกมาได้นะคะ และอีกใบหนึ่งก็คือเอกสารตรวจโควิดนะคะ ครูหยองแหยงก็ตรวจเป็น เอ ที เค นะคะ ก็สามารถไปตรวจได้ตามสถานบริการทางการแพทย์หรือโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีสองตัวนี้เพราะว่าตอนนี้สายการบินจะให้เช็คอินเป็นกระดาษเท่านั้นนะคะ ไม่อนุญาตให้เช็คอินเป็นแบบออนไลน์นะคะ ก็เป็นช่วงที่มันไม่ปกตินะคะ เราก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์ พอเอกสารครบแล้วเราก็สามารถจัดกระเป๋าเดินทางได้เลยนะคะ แน่ๆแล้วเราวันเดินทางก็มาถึงนะคะ ครูหยองแหยงก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแต่เช้าเลยนะคะ ก็ไม่ได้เช้ามากนะคะ ก็เผื่อเวลาก่อนล่วงหน้านะคะ สองชั่วโมง เพื่อมาเช็คอินก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ก็คนก็เริ่มหนาตามากขึ้น คนก็เริ่มออกไปท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะ ครูหยองแหยงเลือกเดินทางเป็นสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์นะคะ ช่องที่เช็คอินนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารที่เดินทางไปภูเก็ตกับเชียงใหม่นะคะ อ่า ที่มองเห็นม่วงๆก็คือเป็นการบินไทยนะคะ ก็มีคนเยอะเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินไปที่เกตนะคะ คนก็บางตาค่ะ ไม่เยอะค่ะ รักษาระยะห่างได้ดีนะคะ อ่า เอกสารพร้อมนะคะ บัตรประชาชน ใบตรวจโควิด อ่า ใบรับวัคซีนนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆมาเรียงๆ เพราะว่าเราเผื่อเวลาเยอะมากนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ดูสองข้างทางชมวิวทิวทัศน์นะคะ ช่วงนี้สนามบินก็จะโล่งๆนิดนึง การเดินก็จะไม่ปะปนกับใครนะคะ ปลอดภัยค่ะ รักษาระยะห่างได้ดี แมสนะคะ สวมตลอดเวลาค่ะ ห้ามถอดค่ะ นะคะ อ่า เดินไปแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ถึงเกตแล้วเราก็นั่งรอนะคะ ได้เวลาเดินทางแล้วค่ะทุกคน ก็เขาก็จะแบ่งเป็นชุดๆนะคะ โดยจะเรียงจาก เลขที่นั่งนะคะ ครูหยองแหยงก็จะได้เป็นชุดแรกนะคะ ได้ขึ้นเครื่องก่อนนะคะ ระหว่างทางก็ชมเครื่องบินที่จอดเหงาๆอยู่นะคะ หวังว่าคงจะได้มาบินกันคึกคักเร็วๆนี้นะคะ ขึ้นเครื่องประจำที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เที่ยวบินนี้ก็จะพาเราไปภูเก็ตนะคะ ใช้เวลาบินประมาณชั่วโมงเศษๆนะคะ ก็ บ๊ายบายกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์โดยประมาณนะคะ พบกันใหม่ ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีฝนเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเมฆดูครึ้มๆเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็หวั่นใจ ไม่อยากให้ดินฟ้าอากาศแปรปรวนนะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ เดี๋ยวของีบสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตื่นขึ้นมาถึงภูเก็ตเลย เดี๋ยวพบกันที่ภูเก็ตเลยนะคะทุกคน ลืมตาขึ้นมา เห็นทะเล เห็นเกาะ เห็นชายหาดแบบนี้ ถึงภูเก็ตแล้วนะคะทุกคน เครื่องก็กำลังจะ landing กันแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันที่ภูเก็ตเลยค่ะ ถึงภูเก็ตโดยสวัสดิภาพนะคะ เครื่อง landing ถึงภูเก็ตแล้ว จะได้เจอทะเลอีกในไม่ช้านี้ เย้ ถึงสนามบินเรียบร้อย เราก็เดินไปรับกระเป๋าที่สายพานนะคะ แล้วก็ออกมาหน้าสนามบิน ก็มีรถมารอรับเรียบร้อยนะคะ เราจะใช้เวลาเดินทางไปที่โรงแรมประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ถึงโรงแรมเรียบร้อยนะคะ เช็คอินนะคะ เราก็จะได้คีย์การ์ดมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินเข้าห้องพักกันนะคะ ครูหยองแหยงพักที่ห้อง สี่เจ็ดศูนย์ ค่ะ รับคีย์การ์ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ได้เวลาเข้าห้องพักแล้วค่ะ ห้องพักที่ครูหยองแหยงเลือกจะเป็นห้อง Deluxe Ocean View นะคะ ก็จะเป็นห้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ครูหยองแหยงจะพักรอเพื่อนที่ห้องนี้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนมาจากต่างชาติเข้าโครงการภูเก็ตแซนด์บ๊อกซ์นะคะ เขาก็จะต้องรอตรวจโควิดประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะคะ ช่วงเวลานี้เราก็พักรอที่ห้องนี้ก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ บอกตรงๆเลยว่าหิวมาก ต้องหาอะไรรองท้องซะหน่อยละนะคะ ก็ตรวจสอบอุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะคะ เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวนะคะ ที่ในโรงแรมเนี่ยแหละค่ะ สะดวกเพราะว่าตอนนี้มันมืดละ ไปไหนไม่ได้ละค่ะ แอบดูในตู้เย็นนะคะ จะมีขนมนมเนยไม่ว่างเปล่า ไม่มีนะคะ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปทานข้าวกันนะคะ กองทัพเดินด้วยท้อง เดี๋ยวขอไปหาข้าวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวไหนมาตามชมกันนะคะเพื่อนๆเริ่มต้นเช้าวันใหม่นะคะ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยเราก็แต่งเนื้อแต่งตัวแพ็คกระเป๋านะคะ เตรียมเดินทางกันเลย และโปรแกรมแรกเราก็จะไปกันที่น้ำตกกระทู้ค่ะ ช่วงนี้น้ำเยอะค่ะ ต้นไม้ก็จะเขียวๆเย็นสบายแบบนี้นะคะ ครูยังอย่างชอบน้ำตกค่ะ ต่อกันที่ย่านเมืองเก่าโอทาวนะคะ แวะช้อปปิ้งดูศิลปะหัตถกรรมพื้นเมืองนะคะ แวะชมนู่นชมนี่เพลินๆ แวะถ่ายภาพกับตึกเก่าบ้านเก่าสีสันสดใสสวยงาม แล้วก็มาที่จุดเช็คอิน ภาพวาดในหลวงรเก้า ช่วงนี้คนน้อยถ่ายภาพสวยเลยค่ะ เป็นที่ระลึก เดินกันมาทั้งวันละ ตอนนี้ก็ขอพักขา นั่งชายหาด ฟังเสียงคลื่นเพลินๆ สักพักหนึ่งนะคะ โรงแรมนี้จะมีหาดส่วนตัวสงบไม่พลุกพล่าน เพราะว่าจะมีเฉพาะแขกในโรงแรมเท่านั้น มื้อค่ำคืนนี้เราก็มีเก๊กฮวยเย็นๆ ทานคู่กับพิซซ่าอิตาเลียน แล้วก็มีเครื่องเคียงเล็กน้อย ขอทานข้าวก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย